การทำแมนสรวงมันเสี่ยงหลายอย่างหนึ่งคือเราออกจากกรอบเดิมๆเนาะใช้เงินเยอะมากมันเป็นเรื่องในจินตนาการอะสมัยก่อนผมพยายามต่อสู้ว่าทำไมเราต้องแยกเนาะว่านี่เป็นซีรีส์วายนะทำไมเราไม่บอกว่ามันเป็นซีรีส์ซีรีส์หนึ่งแมนสรวงคือหนึ่งวิธีที่ผมใช้พิสูจน์ซึ่งอันนี้ผม bet สูงมากหนังไทยมันซบเซามากคอนเทนต์ไทยอ่ะยังไม่ถูกเสนอราคาใน budget ที่เราจะทุ่มทุนสร้างได้ขนาดนั้นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยครับเป็นเรื่องที่พูดกันทุกวันแต่มันทำยากมากคนไทยทำอะไรสนุกสนุกเก่งไม่ง่ายแต่ผมว่ามันทำไม่ยาก ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดกำลังจะเริ่มผมก็ไปเจอคุณมายภาคภูมิแล้วหุ้นมันตกหนักมากครับผมก็เสียหุ้นมหาศาลเขาก็เสียหุ้นมหาศาลก็เลยมาปรับทุกข์กันมันก็เลยสนิทกันมากขึ้นจนมารู้ว่าเขาจะไปเล่นซีรีส์เรื่องนี้ KinnPorsche The Series กับบริษัทเก่าเขาก็ปรึกษาผมผมก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวไปช่วยคุยก็ไปที่บริษัทด้วยความที่เราทำธุรกิจมาแล้วแล้วผมเป็นคนแบบพูดตรงอ่ะผมก็ยิงคำถามเนาะผมก็อยากรู้ว่าวิสัยทัศน์ของเขาเป็นยังไงตอนนั้นผมก็บอกมายเลยบอกว่าบริษัทเจ๊งแน่นอนวิธีคิดมันผิดเราอาจจะรู้จักกันสั้นแต่เราถูกชะตากันมากเราทิ้งมันไม่ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเราเอามาทำแล้วกันตอนนั้นทุกคนจะห่วงผมเพราะรู้ว่าถ้าผมทำอะไรก็ตามผมเป็นคนสุดแล้วก็มาเจออโปตอนนั้นเป็นช่วงตัดสินใจเลยแหละผมรู้สึกว่าโหคนนี้มันไม่ทำไม่ได้อะคนนี้แบบ เขาเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงเขายอมทุ่มเททุกอย่างเพื่ออยากจะเป็นนักแสดงที่ดีอะตอนทำ KinnPorsche ตอนแรกๆเนี่ย3คิวแรกอะผมรู้สึกผมไม่ไหวละไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตคนออกกองมันทรมานขนาดนี้ผมยังไม่รู้จักเลยว่าภาษาการ keep roll action เขาเรียกกันยังไงแต่ว่าณวันนั้นมันค่อยๆซึมซับไปผมว่าสุดท้ายแล้วอะทำงานศิลปะมันใช้ความเชื่อความรู้สึก KinnPorsche ตอนนั้นมันก็เป็นจุดเปลี่ยนของซีรีส์ที่กล้าแล้วก็คือแรงแล้วก็ไปสุดทุกทางอะ Be On Cloud เปิดมาเพื่อทำ KinnPorsche วันที่เราต้องตัดสินใจจะทำอะไรต่อเนี่ยผมมองที่ตัว มายอาโปเป็นหลักก่อนเราจะทำอะไรถ้าจะเล่นท่าง่ายแน่นอนเราคงทำซีรีส์ต่อแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากให้พิสูจน์อยากให้คนเห็นผลงานของเขาว่าจริงๆแล้วเขาเป็นนักแสดงจริงๆอ่ะโปเคยพูดว่าเขาอยากรำแต่ตอนนั้นอ่ะผมก็บอกตรงผมคิดไม่ออกมันจะทำยังไง มันจะเป็นรำแบบไหนนะถ้าจะทำหนังรำจริงๆแล้วเนี่ยลุยเลยแล้วกันแต่ต้องเป็นรำแบบใหม่นะเราคงไม่มีโหมโรงอีกเรื่องนึงนะครับโหมโรงทำไว้แบบสุดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมีทางของเราที่ชัดเจนมันก็เลยเกิดแมนสรวงขึ้นมาก็เกิดการเขียนบทใหม่ขึ้นมาทั้งหมดกล้าพูดเต็มปากว่ามันเกิดจากจินตนาการของพวกเราทุกคนล้วนๆและทำมาเพื่อ support ให้คนเห็นว่านักแสดงของเราเขาไม่ได้เป็นแค่ดาราวายเพราะการทำแมนสรวงมันเสี่ยงหลายอย่างหนึ่งคือเราออกจากกรอบเดิมๆเนาะแล้วเราไปทำพีเรียดใช้เงินเยอะมากมันเป็นเรื่องในจินตนาการอะสำหรับผมนะสนุกในมุมของคนทำคือตอนนั้นมันเหมือนรวมแบบพลังคนเก่งอะคือเพราะผมรู้ว่าจริงๆผมทำคนเดียวไม่ได้แล้วผมก็รู้ว่าพี่หนิงทำคนเดียวก็ไม่ได้แล้วผมรู้ว่าพี่แนททำคนเดียวแมนสรวงก็ออกมาแบบนี้ไม่ได้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามารวมกันเถอะเพราะงั้นถ้า attitude เราเปิดรับกันน่ะมันจะเกิดอะไรใหม่ๆ สมัยก่อนผมพยายามต่อสู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันทำไมเราต้องแยกว่านี่เป็นซีรีส์วายนะทำไมเราไม่บอกว่ามันเป็นซีรีส์ซีรีส์หนึ่งทำไมเราต้องแบบใช้คำว่าคู่จิ้นมันควรจะต้องไม่ถูกแยกได้แล้วมันมีหลากหลายคนนะที่เขาดูซีรีส์เหล่านี้แล้วเขาไม่เคยมองว่ามันเป็นซีรีส์อะไรเขาแค่รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ดีแล้วมันสร้างความบันเทิงให้เขาแมนสรวงคือหนึ่งวิธีที่ผมใช้พิสูจน์ซึ่งอันนี้ผม bet สูงมากที่ทำแมนสรวงมาในเวอร์ชันนี้ผมอยากให้ทุกคนเห็นไงว่าต่อให้มันไม่มีฉาก service จิ้นจิ้น ผู้ชายกุ๊กกิ๊กกันหรือว่าฉาก love scene จัดๆแฟนกลุ่มนี้เขาก็ไม่ได้มีปัญหาเป็นความภูมิใจของเราที่เราได้บอกว่ากลุ่มวายหรือสาววายไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเขาเจ๋งกว่านั้นเขา support เขาดูกันที่แบบ 5-6 รอบ 8 รอบ 10 รอบซื้อบัตรไปแจกให้คนนั้นคนนู้นคนนี้คือมันเป็นแรงสนับสนุนที่จริงใจมากๆแล้ว powerful มากๆผมว่าแมนสรวงมันโชว์ด้วยว่าจริงๆแล้วอะถ้าคอนเทนต์มันไปถึงใจคนอะแปลว่ามันไม่ควรถูกบีบรัดว่ามันคือคอนเทนต์จากใครจากบริษัทอะไรนักแสดงคือนักแสดง หนังคือหนังมันคืองานศิลปะชิ้นหนึ่งมันไม่ควรถูกตัดสินก่อนในเมืองนอกอ่ะเขาพูดกันบ่อยมากว่า Thai entertainment is coming ผมไม่เคยรู้ว่ากระทรวงวัฒนธรรมมีโครงการให้ไปขอทุนอะไรเงี้ยไม่เคยรู้แต่ผมไม่อยากไปเพราะว่าผมอยากได้คำว่า soft power ที่ผ่านมาคนบอกว่า soft power soft power แต่มันไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมมันจับต้องไม่ได้ผมเลยเข้าไปนำเสนอต่อคิวทุกอย่างคือแบบ declare ได้หมดคนขู่ผมเยอะมากว่ากระทรวงจะอย่างนั้นกระทรวงจะอย่างนี้เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ไม่ผ่านเฮ้ยแต่ผมว่าผมไม่โดนเลยนะคณะกรรมการตรงนั้นน่ะฟังผมพูดแบบตั้งใจทุกคนจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งเราจะคิดไปเองหรือเปล่าเราอาจจะไม่ได้ลองได้พูดคุยกับเขาหรือเปล่าผมทำขนาดนี้ถ้าผมไม่ได้สแตมป์จากกระทรวงวัฒนธรรมผมต้องตั้งคำถามนะว่าเพราะอะไรเพราะนี่วัฒนธรรมชัดๆเลยเรารักและเชื่อความเป็นไทยในแบบเราไปเล่าให้เขาฟังแล้วผมว่าวัฒนธรรมมันไม่ควรเล่าแบบตามขนบมันไม่มีใครเข้าใจหรอกมันควรจะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ไปหยิบจับมาปรับแต่งบ้างมันควรจะเรียนรู้อยู่ด้วยกันไปภาษีมันถูกใช้ถูกทางอะใช้เพื่อจะผลักวัฒนธรรมไปซึ่งตอนนี้มันได้ผลมากๆนะมันคือการเล่าวัฒนธรรมง่ายๆแบบนึงจริงๆซอฟต์พาวเวอร์หรือวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันอยู่ในเนื้อในตัวเราทุกคนแหละแต่เราจะเล่ามาแบบไหนแค่นั้นเอง หนังไทยมันซบเซามากตีเป็น 11% ของการดูหนังของคนไทยมันน้อยมากๆนะครับภาพยนตร์ไทยเข้าโรงบางเรื่องได้ 3,000 บาทเองนะครับแล้วทำไมหนังไทยมันไประดับโลกไม่ได้ก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเราได้เปิดใจกับหนังไทยเยอะพอหรือยังเราไปดูแล้วติชมกันก็ได้แล้วดูซิว่าหนังไทยมันไปได้ไหมคือมันเป็นที่ระบบเนาะคือต้องบอกว่าคอนเทนต์ไทยอ่ะยังไม่ได้ถูกเสนอราคาใน budget ที่เราจะทุ่มทุนสร้างได้ขนาดนั้นมันไม่ได้ง่ายนะครับเอ้ยทำไมแบบซีรีส์ไม่ลงทุนเลยมันพูดได้แหละในฐานะของผู้เสพเนาะแต่คือถ้าคุณไปลงไปทำจริงๆการลงทุนเยอะขนาดนั้นแล้วโอกาสที่ return มันต่ำมากๆอ่ะมันเสี่ยงเกินไปต่อให้มันจะดูดังขนาดไหนเนี่ยด้วยความที่เป็นซีรีส์วายไทยมันก็จะมี budget ที่เขาคิดว่าตั้งไว้ประมาณนี้มันยังไม่ได้เหมือนแบบซีรีส์เกาหลีอะไรเลยที่แบบโอ้โหทั้งโลกพร้อมจะจ่ายคุณในราคาที่มันแบบคุ้มค่าเหลือเกินอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้ว Be On Cloud คอนเทนต์ที่ดูดังมากๆอ่ะไม่ได้พอสำหรับการ run บริษัทนะครับตอนที่ผม work จริงๆคือการทำคอนเสิร์ต ตอนนี้เขาเปิดรับไทยมากขึ้นไม่งั้นคุณไม่มีทางเห็นศิลปินไทยไปร่วมงานต่างประเทศได้เยอะขนาดนั้นแต่ณวันนี้อย่างที่บอกว่ามันไปได้อีกมันยังไม่พอคำว่าจะทำให้ไปถึงระดับโลกได้มันต้องย้อนกลับไปที่สวัสดิภาพคนกองเลยด้วยอะที่เราพูดกันตลอดเรื่องคุณภาพชีวิตคนกองน่ะมันเปลี่ยนยากตรงไหนรู้ไหมครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่ได้ถูกยอมรับขนาดนั้นจากตลาดโลกที่เขาจะจ่ายให้เราพอที่เราจะมาใช้มาตรฐานโลกกับเขาไงมันเป็นทั้งระบบอะครับการทำงานมันควรจะต้องมีความสุขถ้าคุณยังลำบากที่จะต้องมาทำงานและกินแต่ความฝันน่ะแล้วอยู่ชีวิตจริงคุณอยู่ไม่ได้คนไทยที่เก่งๆก็จะไปทำงานกับหนังต่างชาติซะเยอะเพราะว่าเขามีชีวิตที่ดีกว่า ผมมีความเชื่อกับการท่องเที่ยวไทยมากเมืองไทยเป็นที่ที่น่าเที่ยวอ่ะเรามีครบทุกอย่างเลยถ้าเราทำให้มันแบบเป็นที่รู้จักของชาวโลกได้ที่มากกว่าแค่ nightlife กับอาหารไทยผมว่ามันน่าจะขับเคลื่อนได้ด้วยภาพยนตร์ผมครับตามรอยซีรีส์หรือหนังหลายเรื่องมากเพราะมันดูแล้วมันอยากไปครับเอานักแค่คินพอชก่อนนะมันสร้างซอฟต์พาวเวอร์จริงๆหลายคนบินมาที่ไทยหลายคนเอารายได้เข้ามาทุกครั้งที่ผมจัดคอนเสิร์ตเนี่ยแฟนต่างชาติบินมาเยอะมากงานเขาดาวบินมาแล้วเขาก็เที่ยวที่อื่นต่อที่คินพอชไปหรือมายอาโปหรือนักแสดงคนอื่นไปอันนี้ผมว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงมากเวลาไปไหนเราก็เอาภาษาไทยเพลงไทยไปพูดไปรำไทยโชว์แต่คือไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยทุกคนพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ลอยๆไปทุกคนรับรู้นะว่าซีรีส์วายคือซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็อืมเหมือนกระแสเดี๋ยวก็หายไปมันอาจจะไม่ได้เป็นรูปธรรมขนาดนั้นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยครับเป็นเรื่องที่พูดกันทุกวันแต่มันทำยากมากเพราะว่ามันต้องได้รับความร่วมมือในองค์รวมเนาะมันไม่ใช่แค่ผู้ผลิตไม่ใช่แค่ศิลปินไม่ใช่แค่คนดูอะทั้งภาครัฐเองก็ต้องเอื้ออำนวยนะมันไม่ใช่แค่การให้ทุนด้วยอำนวยความสะดวกให้คนทำงานในวงการบันเทิงมันทำงานง่ายขึ้นโครงสร้างของภาษีบางอย่างเพื่อให้แบบคนที่อยู่ในธุรกิจนี้ได้รับการสนับสนุนทางอ้อมหรือทางตรงมากกว่านี้และที่สำคัญที่สุดซอฟต์พาวเวอร์ไทยจะไม่เกิดถ้าคนไทยยังไม่ภูมิใจในสิ่งที่เรามีคนรุ่นใหม่เขามีโซเชียลเน็ตเวิร์กคนรุ่นเก่าเองก็มาเชื่อมกันมันจะโอเคพูดคุยกันในถึงวัฒนธรรมที่เคยมีกับวัฒนธรรมที่เกิดใหม่มาจอยกันแล้วภูมิใจไปด้วยกันคราวนี้ใครมาเมืองไทยก็รู้สึกว่ามันผสมผสมที่ลงตัวเรามีวัดพระแก้วที่งดงามขนาดนั้นในขณะที่กรุงเทพเนี่ยมีชีวิตกลางคืนที่สนุกมากเดินไปไหนของกินเต็มเราทำยังไงให้คนเขาได้รู้สิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะผมว่าคนไทยเก่งคนไทยทำอาหารเก่งคนไทยทำอะไรสนุกสนุกเก่งไม่ง่ายแต่ผมว่ามันทำไม่ยากก็คาดหวังกับรัฐบาลใหม่นะอันนี้ผมก็บอกตรงๆคาดหวังมากๆว่าเขาจะเล็งเห็นตรงนี้เหมือนกัน